สวัสดีครับเพื่อนๆ เพิ่งปั่นอาหารเสร็จครับ ก็ ห้าโมง สี่สิบแล้วเพื่อนๆ มีเรื่องราวเกี่ยวกับการเตรียมตัว ที่จะให้ช่างเขามาปรับตั้ง เอ่อหรือว่าทำการคาลิเบต ไอ้น้ำหนักของ auto feed ใหม่เพื่อนๆ เอามานำเสนอสักหน่อยนะครับเผื่อเป็นข้อมูล สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้เจอไม่เคยเจอเจอหรือว่า ท่านที่ พบเจออยู่ เราจะต้องเตรียมตัวอะไรบ้างก่อนที่ช่างจะ เข้ามาดูแลเนาะ เดี๋ยวยังไงเพื่อนๆก็ตามไปรับชมได้เลยนะครับ นี่ครับ เพิ่งปั่นอาหารเสร็จไป หมาดๆเพื่อนๆ ก็เราใช้ อาหารในถังไซโลที่เหลืออยู่ประมาณสัก สี่ร้อยเลยมั้งเพื่อนๆประมาณการเอาเองเนาะเพราะว่า ตัวชั่งน้ำหนักของเรา ตัวเนี้ย ตัว load cell อ่ะเพื่อนๆ ใช้งานไม่ได้เนาะแต่ว่าผมสังเกตดูที่ ในถังจะเหลือประมาณนั้นแหละเพื่อนๆประมาณสี่ร้อยไม่ถึงห้าร้อย ก็เลย เติมไปด้วยอาหารถุงนี้ด้วยเพื่อนๆเพิ่งเสร็จเมื่อสักครู่เนาะ ก็เลยเอาเรื่องที่ ผมเตรียมตัวเอาไว้ที่จะรอให้ช่างเข้ามา ทำการ ปรับตั้ง น้ำหนัก ของ auto feed ใหม่เพื่อนๆอันนี้อาหารหมดถังแล้วเนี่ยเนี่ยเห็นปะ ติดลบห้าตันกว่า นะครับ ระบบการชั่งน่าจะมีปัญหาเดี๋ยวรอดู พรุ่งนี้ เดี๋ยวผมนัดแล้วนอนเห็นไหมอาหารเราเกลี้ยงถังเลยเพิ่งหมดไป ตอนแรกก็เหลือประมาณนู่นเลยดำๆเพื่อนๆผมก็ตี ประมาณก็ใกล้ ใกล้เคียงกับแล้วสี่สิบเจ็ดเพราะสี่สิบเจ็ดจะเหลือสี่ สี่ร้อยสิบสองเนาะ ก็ประมาณการใกล้เคียง อยู่ระดับเดียวกันก็ประมาณสี่ร้อยกว่านี่แหละเพื่อนๆก็ปั่นไปหมดเลย เพื่อทำให้ถังว่าง นะครับเพราะว่าตาม ที่โทรคุยกับ ช่างที่ เป็นผู้ติดตั้งให้เราอ่ะ กับเซลล์ที่เขา ขายอุปกรณ์ให้ผมเนาะผมก็ ยัง ติดต่อสื่อสารกันอยู่นะครับ ก็คุยกันแล้วก็ ให้ทางเซลล์เขา ติดต่อทางทีมช่าง ในบริษัทเดียวกันกับ อุปกรณ์ที่เราซื้อเนาะเขาก็มีทีมดูแลไงเพื่อนๆเขาก็ นัดกับผมว่าพรุ่งนี้ ประมาณสัก สายๆหน่อยก็จะเข้ามาดูให้เราเนาะ ผมก็เลยรีบเคลียร์ถังให้ว่างเอาไว้ก่อน นะครับตามที่เขาแนะนำเพราะว่าจะมา เช็ค กิโล ตามขานี่ด้วยไงเพื่อนๆขาของไซโลเนี่ย ขาของขาตั้งเนาะไม่รู้ว่าจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าพอช่วงที่ ที่ผม ก่อนหน้านั้นนะเพื่อนๆมันจะ งวงของ เนี่ย ตัว ตัวลำเลียงอาหารนะเพื่อนๆมันจะพาดลง ลงบนนู้นเลย บนปากของถังไซโลอ่ะเพื่อนๆผมก็เลย ปรับเพิ่มบันไดขึ้นไปอีก ขั้นนึงเอาเหล็กต่อขึ้นไปเพื่อเป็นจุดที่เอาไว้รับ งวงของ รถลำเลียงอาหารนะเพื่อนๆเพราะว่าไม่ให้ ไม่ให้กดลงมาบนถังโดยตรงเนาะอาจจะทำให้ ขา หรือตัวชั่งวัด ตรงขาของเสาของถังไซโลเนี่ย มีปัญหาได้เนาะผมก็เลยแก้ไขไปแล้วจุดนั้นแต่ว่ายังไม่ได้ไม่ได้แก้ไขเรื่องน้ำหนักที่ไม่ตรงก็เลยคุยกับช่างเขาก็นัดว่าจะเข้ามาดูแลให้พรุ่งนี้นะครับ ส่วนในในส่วนของเราเนาะเราก็เตรียมการเอาไว้ก็คือ เอ่อทำให้ ถังไซโลว่างเอาไว้นะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดว่าถังยังมีอาหารอยู่ เขาก็ตั้งได้นะครับเพื่อนๆแต่ว่า น้ำหนักมันจะไม่ตรง น้ำหนักมันจะติดลบตามที่อาหารอยู่ในถังเลย เนาะผมก็เลยคิดว่ามันจะยากต่อการ ควบคุมอาหารภายในแต่ละวันด้วยไงผมก็เลยรีบเคลียร์ ถังให้ว่างตามคำแนะนำของช่างเทคนิคที่ดูแลเนาะเรื่องนี้เนาะเขาก็จะเข้ามาดูแลให้เรา นะครับก็ด้วยวิธีการ น่าจะมีการปรับ เซตใหม่อะเพื่อนๆเซตน้ำหนักใหม่เนาะแต่ว่า เรื่องนี้เป็น เอ่อ เทคนิคเฉพาะของทางทีมช่างเขาเนาะ เราก็ยังไม่เคยปรับตั้งเองเนาะเดี๋ยวรายละเอียดเพิ่มเติมหลังจากที่คาลิเบรตเรียบร้อยแล้วผมก็จะมานำเสนอเพื่อนๆอีกทีว่าเขาทำอะไรยังไงบ้างเนาะ เดี๋ยวจะจะได้เป็นข้อมูลให้เพื่อนๆได้เอาไปปรับใช้กับ ตัว ชั่งน้ำหนักของ ถังไซโลเพื่อนๆหรือที่เราเรียกกันว่า เอ่อ load cell อะเอาไว้วัดเอาไว้เช็คน้ำหนักของอาหารที่ลงแล้วก็เราใช้ไปในแต่ละวันเนาะ ว่าหมูเรากินเท่าไหร่ นะครับเพื่อสะดวกต่อการ ทำข้อมูล แล้วก็ส่งข้อมูลให้บริษัทด้วย นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับเรื่องราวของการเตรียมตัว เตรียมอุปกรณ์เพื่อรอรับ ทางทีมช่างเข้ามา calibrate น้ำหนักของ load cell ใหม่ ผมก็ขอจบวิดีโอลงแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่มีข้อสงสัยนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของการเลี้ยงหมู หรือ อุปกรณ์ที่เราใช้ภายในฟาร์มนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีคำถามก็สามารถที่จะฝากคำถามเอาไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วผมก็จะกลับมาตอบเพื่อนๆอีกที ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็ฝากแนะนำบอกต่อนะครับเพื่อนๆเรา ถึงข้อมูลที่เพื่อนๆคิดว่าพอจะมีประโยชน์นะครับ ให้กับเพื่อนๆเราในส่วนรวมต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ